โอเค วันนี้ COSMOS มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ PraewTalk สองพันยี่สิบห้า ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ดีใจ
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ PraewTalk เชิญพวกเรา COSMOS ได้มาโชว์แล้วก็ให้พวกเราได้มาแชร์ประสบการณ์ทำความฝันของเราค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มางานในวันนี้เพราะเราก็เป็นความฝันของพวกเราเนาะการนิตยสารแพรวที่เป็นนิตยสารที่อยู่คู่กับเมืองไทยมานานแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่ได้มางานนี้ครั้งแรกแล้วก็หวังว่าจะได้มาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ
เมื่อกี้มี COSMOS สอง unit ก็คือซันและซิกนัสของซันเอาเพลงอะไรมาฝากแล้วซิกนัสเอาเพลงอะไรมาฝากคะ
Cygnus
ก็เป็นซิงเกิลสองของพวกเราค่ะ ของ COSMOSSUN เพลงชื่อว่า Kiss To
อ่า
ก็เป็นเพลงสไตล์แบบน่ารักน่ารักค่ะ จริงๆอ่ะเรามีหลายแนวเลย ทั้ง COSMOSSUN เองแล้วก็ COSMOSCYGNUS ด้วยค่ะ
ในส่วนของ COSMOSCYGNUS นะคะ พวกเราก็เอาซิงเกิลล่าสุดแบบร้อนๆมาเลยก็คือเพลง Touch Two นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นออกแนวแบบว่าเต้นๆ มีความ อี ดี เอ็ม นิดนึง ออกแบบฮาราตะนิดนึงดูได้จากชุดพวกเรา
สามารถเปิดเต้นได้ในห้องนอน
แน่นอน ห้องน้ำ
ไม่คือนี่เป็นคนชอบเปิดเพลงเต้นไง
อ่า
รู้สึกว่าเพลงนี้ไม่อยู่ใน list เต้นแน่นอน
นี่
ก็ตามไปเปิดกันได้นะคะ ที่ทุก online streaming นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ เอ็ม วี นะคะที่ช่อง YouTube Cosmos Hunter ค่ะ
แล้ววันนี้ความรู้สึกที่มาร่วมงานแล้วมีแฟนๆมา support มีมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่แฟนๆแบบเดินทางมาให้กำลังใจพวกเรา
ก็เรียกได้ว่าตื้นตันใจแล้วก็แบบว่าหายเหนื่อยเลยทีเดียวใช่ไหมเพราะว่า
แฟนๆก็มารอเรา
เป็นหนึ่งในงานที่มีคนมาเยอะมากจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากแฟนคลับของพวกเราแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายที่เดินผ่านไปผ่านมาในเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว ใช่
อบอุ่น
อบอุ่นสุดๆเลย
เหมือนเราก็มีเว้นระยะมาสักพักหนึ่งที่จะไม่เจอแฟนๆค่ะวันนี้ก็แฟนๆมาให้กำลังใจกันแบบเต็มที่เลยพวกเราก็คิดถึงแฟนๆมากๆแล้วก็ได้กำลังใจกลับไปแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะ
ใช่
คือในงาน PraewTalk วันนี้เขาพูดถึงเรื่องของความฝันจุดเป้าหมายโอกาสที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้น้องๆแบบว่าแชร์ในมุมมองของตัวเองความฝันแล้วก็วันนี้ที่มีจุดสำเร็จของเราที่มีแฟนๆมา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆเราแบบว่าแข่งรายการกันมาทุกคนมีความฝันและหนูอาจจะมีคำคำหนึ่งที่หนูบอกกับเอ่อรายการเสมอว่าถ้าคุณยังมีฝันยังมีพรุ่งนี้จงสู้ต่อนะคะ จริงๆพวกเราหลายคนก็ก่อนที่จะมาเป็น COSMOS ก็มีแบบว่าสู้มาด้วยกันหลายปีเนาะแต่ว่ากว่าจะมาตรงนี้กว่าจะมีคนมา support ต้องขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ แล้วก็ใครที่มีความฝันตอนนี้นะคะอย่ายอมแพ้นะคะพี่ส้มเนาะ
ใช่ใครที่มีความฝันก็อยากให้ทำตามความฝันให้ถึงที่สุดนะคะ Star Hunter ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเลย แล้วก็ range อายุก็กว้างมากๆ สิบสามถึงยี่สิบแปด
ใช่
สำหรับ COSMOS ซีซั่นสอง
แน่นอน
ซึ่งมัน ใกล้ใกล้จะหมดเขตแล้ว อยากให้ทุกคนที่ยังมีความฝันและยังแบบกล้ากล้ากลัวๆอยู่ อยากให้ตัดสินใจลงมือทำเหมือนพวกเราถ้าพวกเรากล้ากล้ากลัวๆในวันนั้นอาจจะไม่มีพวกเราในวันนี้ก็ได้อยากให้ลองลงมือทำกันวันที่เรา deadline วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เนาะแต่ว่าถ้าใครยังแบบล่าช้าอีกนิดนึงคือมามา onsite กันได้
ใช่
สามสิงหาคมที่แพนเตอร์วิลเลจ
ดีค่ะกล้ากลัวๆได้แต่ว่าทำก่อน
ใช่ลงมือทำก่อน
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าลองทำก่อนเราจะได้ประสบการณ์แน่นอน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่ก็ตามที่เห็นหรือว่าแบบมีคนรู้จักแนะนำมา บอกเลยว่าครอบครัว Star Hunter เราอบอุ่นมาก อยากให้ทุกคนแบบมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาเป็น Cosmos สองไปด้วยกันค่ะ สนุกแน่นอน
สุดท้ายค่ะ ขอบคุณงาน แล้วก็ฝากผลงานสุดท้ายเลย
ตัวแทน
ค่ะยังไงขอบคุณทาง PraewTalk มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ Cosmos ได้มาร่วมโชว์แล้วก็ได้มาเจอกับแฟน ๆ ที่นี่ยังไงเอ่อฝากพวกเรา Cosmos แล้วก็แพรวด้วยนะคะ
ค่ะส่วนผลงานของเรานะคะก็เพลงทุกซิงเกิลสามารถติดตามได้ที่ Cosmos Star Hunter นะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งออนไลน์แพลตฟอร์มเลย แล้วก็ใกล้ๆนี้นะคะพวกเราจะมีคอนเสิร์ตแล้วค่ะครั้งแรกของเรา Cosmos นะคะทั้งสิบเอ็ดคนเลยก็อยากให้ฝากติดตามรายละเอียดกันได้ที่ทาง Star Hunter นะคะเร็วๆนี้แน่นอนแบบเร็วแบบ coming soon
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังมีซีรีส์ใช่ไหมคะน้องอะตอมกับ
อ่าใช่ค่ะก็ทางฝั่ง Cosmos Cygnus แล้วก็น้องเมอร์นะคะ ก็กำลังจะมีซีรีส์นะคะ ชื่อเรื่องว่าตะวันลาฟ้าค่ะ ก็กำลังจะเปิดกล้องแล้วนะคะทุกคน on air on air ภายในปีนี้แน่นอนเลย แล้วก็ฝั่งซันก็มีเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เรา
ของเรามี
รีเมค
รีเมค
รีเมคซีรีส์สิ่งที่เหลืออยู่
Coming
soon
ชื่น
ไม่นานเกินรอค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากคอนโดด้วยค่ะ